สั่งไว้คะ
ค่ะนี่ค่ะ
ปลา นี่นะตลาดนัดจ้า
มีปลาในค่ะ
ปลาในอันนี้ปลาในเนาะปลาใน
ปลาในปลาจีนปลานิลค่ะ
อันนี้เลี้ยงง่ายอยู่เนาะเลี้ยงง่ายคือไอ้เอามันตายได้น่ะ
ค่ะแม่นเนี่ย
มันตายจากตู้
สาม
มันตายด้วยอู้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ปลาถุงละ100จ้าถุงละ100อยู่หน้าอำเภอนะคะหน้าอำเภอตลาดนัด ถุงละ100ซื้อ6ไปซื้อ5แถม5แถม1 5แถม1ถุงเป็น6ถุงจ้า6ถุง500 บาท เอางี้ก็เปลี่ยนก็ได้เอาเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนถุงอื่นมีไหมที่สีนี้
ตัวนี้หนูแถมนะคะ
หูน่ารักจังเลยไหมคะ
อันตืมตัวที่มันนอนนะค่ะ
โอ้ สรุปว่าปลาตาย3ตัวไหมค่ะเพิ่นแถมมาอีกถุงหนึ่งจ้า <laughs> โอนได้บ่จ้าโอนได้บ่เอาไปหิ้วไปใส่รถก่อนเดี๋ยวกลับมาโอนจ้าหิ้วใส่รถก่อนนะ ต่อกันหิ้วได้จ้า กว่าจะลงบ่อมันสิบ่รับอีกบ่เหรอ ไปเลยจ้า หลังนั้นเอย เดี๋ยวต้องเอาไปอนุบาลไว้ก่อนเนาะ โอ้ยซุ่มนั่นตัวใหญ่แล้วไอ้พวกตัวใหญ่นะมันสามารถที่จะ ปล่อยตัวใหญ่ปล่อยลงได้เลย <laughs> ปลาตาย3ตัวแม่ค้าใจดี ใจดีแถมมาอีก1ถุงกันนะ เดี๋ยวมื้อหน้าเขามาอ่านขั้นนั่นนะจ้าป้ายทะเบียนพี่โลกจ้าป้ายทะเบียนพี่โลกไปเลยจ้า ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เดี๋ยวไม่โอนแล้วเดี๋ยวจ่ายสดเลย มันสิบ่เรียบร้อยบ่เนาะก่อนที่สิฮอดเฮือนเนี่ย
อัน
ในแคปก็มีของจ้ามีคนเต็มอยู่อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถึงก็ เอาจ่ายเลยหนูจ่ายเลยไม่โอนละไม่โอนละโทรศัพท์มันยังไม่ว่าง
ตัวนี้เอาแช่น้ำไว้ก่อนจะ
แกะเอา <laughs> แกะ โอ้ย
ตัวนี้เอาแช่น้ำ
ขายยังไงคะ
เงินสด10 ถุงพันเงินเซ็น8 ถุงพัน
เงินสด10ถุงพัน
ครับเงินเซ็น8 ถุงพัน
8ถุงพัน8 ถุง
ตี 5 มาเก็บ
8ถุงพันมันก็ขาดไป200นะขาดไป2ถุงนี่หว่า ถุงเดียวเท่าไหร่
ถุงละ 100
<laughs> ถุงละ 100มีจักโตจ้ะ
นี่ละครับปฏิเบื้องร้อยร้อยกว่าแล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
อ๋อ
ตัวน้อย
จริงๆแล้วซื้อมาบ้างแล้ววันนี้แต่ว่าซื้อมาจากตลาดนัด
น้อยได้หลายตัวใหญ่ได้น้อย
อ๋อ ไอ้ทับทิมอ่ะเอาทับทิมจ้ะทับทิม
เอาจักถุงเอากี่ถุง
ถุงหนึ่งมีจักโตคะ
นี่ละครับโอ้
โอ้
ถุงละ100
ถุงละ100บ่
ครับ เงิน เต็มสัก8 ถุงพัน
โอ้เอาบ่หลายจ้ะเอางี้เอา2 ถุงเพราะว่าค่อยซื้อมาบ้างแล้วนะ
นี่เพิ่มเจีย
จ้าก็ อ่ะหิ้วหิ้วเลยจ้ะหิ้วมาเลยจ้ะ อ่ะหิ้วมาเลยเขา2 ถุงจ้ะทับทิมเนาะ ทับทิมหมันบ่
โอ้มันก็ไข่อยู่เดียว
ไข่อยู่ไข่น่ะดีแล้วเพราะว่ามันจะได้ออกลูกออกหลาน พี่ไก่เนี่ยค่อยซื้อมา2 ถุงรถมันแล่นผ่านหน้าบ้านนะจ้ะ สรุปว่าปลานิลน่ะที่เอาไปลงประมาณ4 ถุง แล้วทับทิมอีก2มั้ง แล้วปลานวลจันทร์เอ้ยไม่ใช่นวลจันทร์ ปลาอย่างนะ
500ให้หก500ให้หก
บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าซื้อมาบ้างแล้ว แล้วสรุปคือทั้งบ่อน่ะเอามาวางนี่จ้ะทั้งบ่อน่ะไม่เห็นไอ้นั่นเลยไม่บ่เห็นปลานิลเลยนะแล้วเห็นปลาทับทิมอยู่สองถุงไปย่างย่างย่างไปทางหน้าก็จ้ะไหนไหนไหนก็ถือแล้วข้างหน้าจ้ะข้างหน้าข้างหน้า กองสุ่มกันไว้จ้ะกองสุ่มกันไว้จ้ะ วางนี่นะจ้า <laughs> เออข่อยซื้อมาแล้วก็ยังว่า เออ เออข่อยแล้วของเจ้าหลายบ่ได้ไง ทั้งหมดเท่าไหร่200ใช่ไหม อ่ะจ้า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 